สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำทำนาย Happy Tarot with me นี่ค่ะ พลังงานวันนี้ที่เราจะเปิดเป็นพลังงานความรักของวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้เราดูแบบธาตุเนาะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อใครอยากดูแบบราศีลัคนาราศีก็ตุกโพสต์ไปแล้วนะคะ ก็ให้ไปเลือกดูกันได้นะคะเอ่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตุกใส่ไว้ให้ด้านล่างว่าอยู่ในช่วงของ วันเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นการดูแบบตะวันตกเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พลังงานวันนี้มันเป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้น ตุกไม่อยากให้ทุกคนแบบว่า เออบางคนชอบคิดว่าตุ๊กแบบใส่ความรู้สึกตัวตุ๊กเองมากเกินไปไม่อ่านตามไพ่ คือจริงๆคนอ่านไพ่ทุกท่านนะคะ ตุ๊กคิดว่าอาจารย์หลายๆท่านหรือตอนนี้มีน้องๆ ใหม่ๆที่แบบมาเริ่มอ่านไพ่กันเนี่ย ตุ๊กคิดว่าจริงๆแล้วการอ่านไพ่มันต้องมีความพลิกแพลงแล้วก็ต้องมีเซนส์ด้วย คือหมอดูบางท่านก็มีเซนส์ในแต่ละคนที่มันแตกต่างกันออกไป คือร้อยคนก็อาจจะดูไพ่ใบเดียวกันไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่ เข้ามาดูดวงอ่ะตุ๊กอยากให้คุณเปิดใจนะคะ กับการอ่านไพ่ของแต่ละช่องแต่ละท่านก็อันไหนถ้าเกิดช่องไหนไม่ถูกใจก็ไม่ต้องดูไป หรือถ้าช่องไหนถูกใจก็กดรับกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ อันนี้ตุ๊กก็ บ่นแค่นี้แล้วกันนะคะ คือไม่ได้อยากจะพูดเยอะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะอ่ะมา วันนี้ตุ๊กอะไม่ได้ดูแบบแยกเป็น เอ่อแยกเป็นแบบ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไร ตุ๊กจะดูรวมๆไปเลยนะคะ เพราะตุ๊กคิดว่าส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของความรัก เอ่อคนที่เข้ามาดูมักจะมีคู่กรณีนะ โอเค ขอดู ไพ่ Romance Angel ให้คุณก่อน สาม ใบนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ ถ้าเสียงตุกเบาไปรบกวนเพิ่มเสียงกันได้นะคะ เพราะว่าพอตุกอัดกลางคืนบางทีแบบทั้งวันตุกก็ใช้เสียงมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย โอเค Let your friend help you ค่ะ It is safe for you to love. Get to know each other ค่ะ ไพ่ของชาวธาตุน้ำเนี่ย ตุกว่ามันเป็นอะไรที่ช่วงเวลานี้สำหรับบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนความรู้สึกของตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนโสดอะคุณอาจจะต้องออกไปแบบเอ่อออกไปหาโลกกว้างบ้างอะออกไปเปลี่ยน สถานที่ใหม่ๆ ไปเป็นสังคมใหม่ๆ หรืออะไรดูบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณมีคู่กรณีมีความสัมพันธ์อยู่หรือใดๆก็ตามอะค่ะ เหมือนช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่เราอาจจะต้องมาทบทวนความรู้สึกของตัวเราเอง เราอาจจะต้องไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงไป เอ่อใช้ชีวิตของตัวเราเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไว้ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วก็มากลับมาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งไพ่บอกว่าคุณกับเขายังต้องเรียนรู้อะไรกันอีกเยอะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้อย่างราบรื่นนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วแหละแต่มันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะขาดบางส่วนคุณอาจจะต้องการที่ปรึกษาหรือใครในการช่วยเหลือเอ่อตัวช่วยในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนอย่างเดียวอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสภาวะทางจิตใจของตัวเองก็ได้นะคะโอเค ก่อนอื่นนะคะไม่ใช่ก่อนอื่นก่อนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กัน ตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยค่ะตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะถ้าสมมุติอยู่ในชาวธาตุน้ำแล้วตุ๊กดันพูดเป็นชาวธาตุลมตุ๊กขออภัยนะคะให้ยึดว่า คลิปนั้นอ่ะก็คือคลิปของชาวธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบถ้าโพสต์ว่าเป็นคลิปของชาวธาตุไหนก็คือธาตุนั้นนะบางทีตุ๊กอาจจะมีหลุดๆบ้างต้องขออภัยค่ะ มาสำหรับชาวธาตุน้ำตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยค่ะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน ไพ่ใบแรกมาก็ The Devil เลยค่ะ The Magician The High Priestess แล้วก็ X of Wands คุณเคยเชื่อไหมคะ ว่าบางทีแล้วอะความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้รับอยู่เนี่ยมันคือการสรรสร้างมาจากเบื้องบนหรือจักรวาล อันนี้พูดก่อนนะคือไม่ได้อยากจะให้แบบงมงายหรืออะไรหรอกนะคะแต่ว่าเอ่อตุ๊กอ่านจากเซนส์ของตุ๊กและความรู้สึกของไพ่อะนะ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าบางทีแล้วในช่วงเวลาเนี้ยสำหรับบางคนก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้เชื่ออะไรเลยหรือคุณอาจจะเชื่อมากเป็นพิเศษอยู่แล้วเนี่ย เอ่อในช่วง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรช่วง กลางไม่ใช่กลางเดือนช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณมีเซนส์และมี power ในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษแล้วมันทำให้คุณปล่อยวางในความสัมพันธ์ได้ ไม่ว่าจะทุกความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆก็ตามความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะจบตอนต้นเดือนมันอาจจะจบไปเดือนที่แล้วหรืออะไรก็ตามมันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณและเขาเป็นคนที่เป็นคู่กัน คืออันเนี้ยมันเป็นเซนส์ของคุณตุ๊กพูดกันนะพลังงานอันเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ตุ๊กเปิดขึ้นมา ดูความรู้สึกของคุณก่อนและเนี่ยมันคือเซนส์ของคุณคือพลังงานของคุณที่คุณรู้สึกแบบนั้นบางคนคุณมองว่าคนคนนี้เนี่ยก็คือแบบเอ่อเจ้ากรรมนายเวรคู่กรรมคู่เวรในแบบหนึ่งของคุณนั่นแหละแล้วคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคนคนนี้ใช่ยังไงเขาก็จะกลับมาตุ๊กคิดว่ามันจะมีการ take action และการกลับมาแบบ มันเป็นการกลับมาจริงๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการแยกกัน separate กันเพื่อไปแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองไปลองทดสอบใจของตัวเองว่าจะคิดถึงคนคนนี้ไหมหรืออะไรใดๆก็ตาม แล้วมันจะเป็นการกลับมาค่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าคุณกลับมานะ แต่เป็นตัวคู่กรณีของคุณเลย คนคุยเก่า แฟนเก่าหรือใครใดๆก็ตาม คนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กันไป เขาจะกลับมาแบบแน่นอนนะคะ แล้วเป็นการกลับมาแบบพูดคุยแบบ take action อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่คุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็จะได้รับอะไรตรงนี้ อย่างนั้นขอดู คู่กรณีเลยละกัน โอ้ว้าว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  อย่างหนึ่งเลยนะคะ คนที่มีคู่กรณีนะ ความรู้สึกของตัวเขามันเป็นอะไรที่การที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตมันเครียด มันตึง มันอึดอัด มันกังวลใจ มันทุกข์ มันหาทางออกไม่ได้ มันไม่มีคนช่วย support ความรู้สึก เอ่อ ถ้า ตุ๊กคิดว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีในช่วงของพลังที่แบบว่า ghosting กัน ห่างๆกันไป หรือ คุยกันน้อยลง หรือช่วงเวลาของการปันใจที่จะเปิดใจให้กับคนอื่น หรือใดๆก็ตามอาจจะเป็นตัวเขา แต่ว่าเขารู้แล้วว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรู้สึกที่มีให้เขา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้ respect ความรู้สึกของคุณขนาดนั้นน่ะ คุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาทั้งๆที่คุณก็เจ็บก็ตาม คือเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเดินออกมาแล้วคุณจะเจ็บหรือคุณจะเสียใจไหม แต่เขาก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณค่อนข้างที่จะ มั่นคง มั่นใจ แต่ก่อนนี้คุณไม่ใช่ แต่ก่อนนี้คุณยอมเขาทุกอย่าง หรือแบบ เอ่อ ให้เขาได้ทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่า เอ้ย สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว คุณแบบเข้มแข็งมากขึ้นแล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นอะไรที่อาจจะต้องเป็นฝ่ายเขาอะค่ะ ที่จะต้องแสดงออกอะไรบางอย่างว่ายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไพ่มันขึ้นเหมือนคนที่อยู่ด้วยกันด้วยความผูกพัน เอ่อ มันมีทั้งไพ่ The Devil มีทั้งไพ่สิบเหรียญ ตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่โชคชะตาไม่ได้บังเอิญให้เรามาเจอกัน แต่เป็นการแบบเขียนมาไว้แล้ว แบบเขียนลงในสมุดเลยว่า คน คนสองคนนี้นะ จะต้องมาเจอกันนะ แล้วเจอกันเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเหมือน รักกันมาก รักเขาข้างเดียวนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วก็จะมาลงเอยด้วยกันนะ คือตุ๊กคิดว่า บางทีแล้วนะ คุณอาจจะดีลกับใครบางคนที่ เขาเหมือนเป็นคนที่ แต่ก่อนเขาไม่คิดว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือไม่คิดว่าเขาจะมีใจให้คุณขนาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยมีเรื่องของการที่แบบว่า รู้สึกว่ายังไงก็ต้องกลับมา ยังไงก็ต้องมาดึงความสัมพันธ์นี้กลับมานะคะ โอเค ไพ่ Queen of Wands Page of Pentacles อืม ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการแบบบัญญัติเอาไว้แล้ว เหมือนขีดเอาไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ เอ่อ มันจะมีเรื่องของการของความรักอาจ เถียงไม่ได้นะว่ามันอาจจะเป็น vice versa แต่ตามความรู้สึกแล้วอะ ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่ามัน มันจะมีเรื่องของการแบบ คุณสามารถที่จะไว้วางใจจักรวาล ไว้วางใจ เขา ไว้วางใจสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตได้ว่ามันจะไม่แย่ไปมากกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ จากการ take action ในความสัมพันธ์ เอ่อ จากฝ่ายเขานะคะ เพราะว่า เอ่อ ตุ๊กรู้สึกว่าบางทีแล้วมันเป็นเรื่องของการที่อาจจะต้องตัดสินใจโดยเร่งด่วน เพราะว่ามันมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามากับบางคนนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาแบบเหมือนไม่ได้ทำตัวดีกับคุณ ดูเหมือนไม่ได้รักคุณ ไม่ได้ใส่ใจกับคุณน่ะ แต่พอวันที่มันห่างๆกันไปอะค่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในใจหรือเข้ามาใน เอ่อ วิถีชีวิตของเขาที่ทำให้รู้ว่าการมีคุณน่ะ จริงๆแล้วมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเขาในหลายๆเรื่องได้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นการมีความรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีแล้วเราไม่ควรที่จะทิ้งคนที่มีค่าในชีวิต หรือคนที่เขาดีกับเราขนาดนี้ไป ก่อนหน้านี้คุณน่าจะดีกับเขามากๆ แล้วคงดีจนแบบว่า เหมือนเป็นแบบเทวดานางฟ้าเป็นแม่พระพ่อพระที่แบบโคตรจะดีอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาแบบสำนึกอ่ะ เออ พูดคำนี้ได้เลยนะ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าเขาสำนึกค่ะ คือเขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขา ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ตอนนี้เขาแค่รู้สึกเหมือน มันก็ไม่ได้เชิงว่าพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แต่เขาก็แค่รู้สึกว่าเขาต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ไม่งั้นเขาจะเสียคุณไป มันอารมณ์เหมือนเด็กที่รู้ว่าพ่อกับแม่กำลังจะเลิกกัน แล้วแบบตัวเองจะต้องเลือกว่าจะอยู่ฝ่ายไหน แล้วจริงๆตัวเองอยากอยู่กับแม่มากกว่า เพราะแม่รักตัวเองอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยต้องเลือกแม่แบบ คือไม่งั้นก็จะต้องเสียแม่ไปอะไรอย่างเงี้ย หรือฉันจะต้องเสียพ่อไปด้วยไม่ได้อะไรประมาณนี้เลยนะคะ แบบมันอารมณ์เหมือน เหมือนเด็กมีปัญหาเลยอะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง ทำไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรือทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้คุณอะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง โอเค เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบ รักความโสดมากๆ หวงความโสดมากๆ แล้วมีความรู้สึกว่าก็ เป็นอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีอยู่แล้ว มันก็โอเคอยู่แล้ว ไม่ได้อยากจะ เติบโตขึ้นหรืออะไรใดๆก็ตาม แบบบางทีบางคนเขาก็ยังมี mindset ในเรื่องของการที่แบบว่ารู้สึกว่าความเป็นโสดมันอิสระ ฉันจะไปนู่นนี่นั่นอะไรกับใครก็ได้ แต่ว่า มันไม่ได้แฮปปี้อะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็ม ตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบคอยดูแลช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างเขาได้ คือถ้าสังเกตนะ จากเด็กที่เป็น Page of Pentacles อะ คือเขาก็มีความมั่นใจแหละ อารมณ์แบบเด็กบ้านรวยอะ แต่พอมาเป็นเด็กที่เป็น Page of Swords ปุ๊บอะ มันเหมือนเป็นเด็กที่ได้แต่ฝันว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วบางคนอาจจะแบบ มันไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวช่วยอะ เออ ตุ๊กก็เลยว่าเขาคง มองหาคนที่เป็นตัวช่วย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบเปิดใจให้กับคนอื่น มองหาคนอื่นเข้ามา แต่ตุ๊กคิดว่ามันก็คงยังไม่ได้อยู่ดีนะคะ อืม แต่อย่างหนึ่งเลยอะ ตุ๊กคิดว่าก่อนเขาก่อนที่มันจะมีการ take action อะไรก็ตามอะ มันจะมีความนิ่งมากค่ะในความสัมพันธ์ คือคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ แล้วก็มีความรู้สึกแบบ ถ้าสมมติคุณคิดถึงเขาอะ ตุ๊กไม่รู้หรอกว่าคุณจะรู้สึกไหม แต่เขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกัน มันจะเป็นความรู้สึกที่มันส่งต่อกัน สมมุติถ้าเขาส่องคุณ คุณก็จะส่องเขา เหมือนส่องกันไปส่องกันมาอยู่อย่างเงี้ย อืม มันจะมีการ take action ค่ะ เพราะว่าไพ่สรุปทั้งแถวอะ มันจะออกแนวในเรื่องของการว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวนี้ ความสุขก็จะไม่ได้รับนะ ถ้าเกิดไม่ทำตอนนี้หรือมัวแต่ชะล่าใจอะ มันก็จะจบความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มต้องทำอะไรแล้วนะ อย่างเงี้ย เอ่อ จะมีการ take action แน่นอน แล้วเป็นการเข้าหามาเป็นการพูดคุย ตุ๊กคิดว่าคล้ายๆชาวธาตุดินคือเป็นการพูดคุยเข้ามาพูดคุย แต่ว่ากองนี้อาจจะไม่ได้ระวังมากแบบ แต่อาจจะพูดเหมือน ประมาณว่ารู้สึกยังไง เป็นยังไง ตอนนี้ มองเรื่องของอนาคตไว้เป็นแบบไหน เอ่อ คุณแบบชอบแบบนี้ไหม หรือว่าอะไรยังไง ตุ๊กว่ามันเหมือนต้องมาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างร่วมกันใหม่ อีกสักครั้งหนึ่งอะนะคะ เอ่อ กองนี้ยังไงไปต่อแบบ ตุ๊กคิดว่าไปต่อดีและดีมากด้วย แล้วมันเหมือนกับว่า คุณน่าจะไปให้บทเรียนอะไรหลายๆอย่างในตัวเขา เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันมีค่า มันต้องคีปเอาไว้นะ เอาค่ามันคือห้าไม้เท้า ตุ๊กแนะนำว่าให้ชาวธาตุน้ำอยู่เฉยๆนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คือต่อให้คุณแบบได้ข่าวมาว่าเขาไปมีตัวเลือกอื่นหรือไปอะไรก็ตาม ถ้าเกิดมันยังไม่ final ว่าเขาเปิดตัวกับใครหรืออะไรยังไง มันคุณก็ยังสามารถที่จะมีความหวังให้กับตัวคุณได้นะคะ คือไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไม่ได้บอกให้คุณหวังลมๆแล้งๆนะ แต่ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าในบางความสัมพันธ์น่ะ เหมือน คนที่คุณดิวอยู่อ่ะ เขากำลังจะทำอะไรบางอย่างให้ตัวเขาอะมีความสุข คือเขาเป็นคนรักตัวเอง คุณต้องเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะพยายามทำให้ตัวเขามีความสุขเลย โดยการเดินออกมาจากคุณ รู้สึกว่า connection นี้มันไม่โอเคหรอก เดินออกมาดีกว่า มองหาคนใหม่ๆ อาจจะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นู่นนี่นั่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ มันไม่ success เพราะว่าไอ้คนที่ชอบคนที่ใช่ก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมาแบบทำอะไรให้กับเขาดีๆให้กับเขาอย่างที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของการที่ เขาก็จะกลับมองหามามองหาคุณค่าอะไรเดิมๆในตัวคนที่ที่อยู่กับเขามานานอ่ะตุ๊กดูเพิ่มไม่ก็ได้เนี่ยแหละ ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มจากการเป็นเพื่อนค่ะ มันเริ่มจากการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วย มันมาจากความเจ็บปวดมาก่อน มันมาจากการแบบบางคนคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่โดนเทมาก่อนด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วอยู่ในช่วงของการ move on แต่สุดท้ายมันก็ move on จากกันไม่ได้ เพราะว่า เขาก็จะกลับเข้ามาอยู่ดี แล้วการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นการกลับมาที่บ่งบอกว่า เฮ้ย ฉันมีทิศทางความสัมพันธ์นะ ฉันรู้ ฉันคิดแล้วว่าเราควรจะไปแบบไหน อะไรยังไง ฉัน ฉันพร้อมมากกว่าเดิมแล้วนะ แล้วก็รู้สึกดีมากกว่าเดิม แต่ว่าในในหนึ่งอะสำหรับบางคนนะคะ คืออย่างที่ตุ๊กบอกเมื่อกี้อะว่าคุณยังรอเขาต่อไปได้หรือยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ จนกว่าเขาจะเปิดตัวใครบางคนแบบชัดเจน คือสำหรับบางคนอาจจะมีการเปิดตัวไปเลย แต่ว่าในเนี้ยตุ๊กมันไม่ได้เห็นเรื่องของคนอื่นหรือมือที่สามเข้ามา เพราะฉะนั้นตุ๊กเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการสิ้นสุดของความเสียใจมากกว่า เดี๋ยวดูให้อีกทีก็ได้เป็นโบนัส อืม ใช่ ตุ๊กแอบรู้สึกอย่างนั้นว่ามันเป็นเรื่องของการสิ้นสุดความเสียใจค่ะ เพราะว่า ตัวเขาเองพอคุณยืนได้ด้วยตัวเองมันก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าแบบ เออ เขาก็ทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ กลับเป็นคุณที่ตอนนี้เดินยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ดูแบบดูมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เขาก็อยากอยู่ในชีวิตของคุณที่คุณมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องของการดึงกลับมา แต่คุณต้องทำใจนิดนึงนะว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้เขาใหม่ใหม่เลยอะ เพราะว่าพอเขาจะเปลี่ยนเขาก็บทเขาจะเปลี่ยนมันก็เหมือนมีอะไรที่ฝืนๆนิดนึงในการที่จะเปลี่ยน แล้วคุณก็จะต้องแบบว่าช่วยเหลือเขาอะ คือ สำหรับชาวธาตุน้ำอะ คุณต้องทำใจว่าถ้าเกิดสมมุติคุณจะได้แฟนอะ คุณเหมือนได้ลูกเพิ่มมาอีกคนนึงอะ เพราะคุณต้องดูแลต้องเอ็นดูต้องใส่ใจในตัวเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ